ทรัมป์เรียกนายพลประชุมด่วนใช้กองทัพต่อสู้ศึกภายใน ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอให้ใช้เมืองต่างๆของอเมริกาเป็นพื้นที่ฝึกซ้อมของกองกำลังทหาร และพูดถึงความจำเป็นที่กองทัพสหรัฐต้องใช้กำลังทหารในการต่อสู้กับการรุกรานจากภายใน และการปราบปรามความไม่สงบและอาชญากรรมรุนแรง นายทหารระดับสูงของสหรัฐถูกเรียกตัวไปยังรัฐเวอร์จิเนียอย่างกระทันหัน นักวิเคราะห์มองว่าทรัมป์กล่าวถึงมุมมองที่บางครั้งก็ทำลายบรรทัดฐานเกี่ยวกับบทบาทของกองทัพในกิจการภายในประเทศ และประกาศคำสั่งใหม่สำหรับทหาร ซึ่งรวมถึงมาตรฐานสมรรถภาพทางกายที่เป็นกลางทางเพศ แหล่งข่าวระบุว่าผู้นำกองทัพส่วนใหญ่นั่งนิ่งเฉยขณะกล่าวสุนทรพจน์ที่แฝงไปด้วยการเมือง โดยทรัมป์กล่าวในที่ประชุมว่าถ้าไม่ชอบสิ่งที่เขาพูดก็สามารถออกจากห้องไปได้เลย แน่นอนยศของพวกเขาก็จะจบสิ้น อนาคตก็จบสิ้น และยังกล่าวว่าจุดประสงค์ของกองทัพอเมริกาไม่ใช่ปกป้องความรู้สึกของใคร แต่เพื่อปกป้องสาธารณรัฐของเรา